เหมือนเปลี่ยนชีวิตเราไปเลยค่ะ 10 ปีที่ผ่านมาฝันเราเป็นจริงแล้วอะค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำวุ้นนะคะ อายุ 38 ปีค่ะ ก่อนหน้านี้เรามีปัญหาค่ะ อันดับแรกก็คือจะเป็นฮัมนะคะ เป็นสันนูนขึ้นมาเห็นชัดมากเลยค่ะ แล้วก็ปลายจมูกเราเป็นจมูกตัดไปเลยค่ะ ค่ะ เราอยากทำจมูกมาตั้งแต่อายุ 25 แล้วค่ะ ก็หาข้อมูลมาเป็น 10 ปีเหมือนกัน จนกระทั่งมาเจอ Dmor Clinic นะคะ ทำไมถึงต้องเป็น Dmor Clinic อันดับแรกเลยเนี่ย คือเราชอบการให้เวลาของคุณหมอค่ะ คุณหมอให้เวลาในการผ่าตัดแต่ละเคสแบบไม่จำกัดค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เราเลือกที่นี่นั่นเป็นเพราะว่าคลินิกค่ะให้ความรู้ค่ะ ความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวหลังการผ่าตัดทำให้เรารู้แล้วก็เข้าใจที่ตรงกันกับคุณหมอนะคะ ในเรื่องของการที่เราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรให้แผลเราหายเร็ว แล้วเราก็จะไม่ช้ำไม่บวมด้วยค่ะ ยังไงต้องขอบคุณคุณหมอตุ๊กมากเลยนะคะ ที่ เหมือนเปลี่ยนชีวิตเราไปเลยค่ะ ช่วง 10 กว่าปีมานี้เรายอมรับว่าเราอยู่บนความหวังอะค่ะ ที่แบบมันลิบหลี่มาก เราไม่รู้ว่าปัญหาของเราจะถูกแก้ไปได้วันไหนอะค่ะ จนกระทั่งเรามาเจอหมอตุ๊กอะค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่า 10 ปีที่ผ่านมาวันนี้ฝันเราเป็นจริงแล้วอะค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ